สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้กลับมาเจอกันอีกแล้วครับผมเป็นประจำกันทุกวันนะครับ ก็วันนี้นะครับมีลูกค้าทางไกลครับผมจากอำเภอไทรงามนะครับ อำเภอไทรงามจังหวัด กำแพงเพชรครับผม ได้โทรมาสั่งซื้อเครื่องยันมา TF 160R นะครับ รุ่นนี้ก็เป็น เครื่องใหม่มือหนึ่งแกะกล่องนะครับ ผลิตที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับรุ่นนี้ เดี๋ยวดูรอบๆนะครับ รุ่นนี้จะไม่มีตาไฟหน้านะครับไม่มีตาไฟหน้าครับ เพราะว่าส่วนมากลูกค้าก็เอาไปใส่รถอีแตนกันนะครับ นี่ครับด้านข้าง ตอนนี้ก็ได้เติมน้ำนะครับเติมน้ำเติมผงกันสนิม เติมเรียบร้อยหมดแล้วนะครับน้ำมัน B7 นะครับ ดีเซล B7 เรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาลองเครื่องกันเลยนะครับ เดี๋ยวให้ช่างลองเครื่องนะครับ เป็นรุ่นมือหมุนนะครับ 160R 16 แรงนะครับผม ลูกค้าทางไกลนะครับทางร้านเรานี่อยู่ อำเภอเลิงนกทานะครับจังหวัดยโสธรครับ เสียงนิ่งมากนะครับ ด้านข้างครับ จอดเลยจอดเลยจอดเลย เอาจะจวดหน่อยดิ เอาเบาๆก่อนก็ได้อะเดินเบาก่อนนะเดินเบาก่อน เสียงเครื่องนิ่มมากนะครับ โอเคครับนี่ครับลองเครื่องเรียบร้อยนะครับ แรงได้ดังใจนะครับสั่ง เร่งคันเร่ง รอบมาเลยนะครับ ยันมานี่ครับ รอบต้นนี่แรงจัดนะครับ ปกติรุ่นนี้นี่ก็ เขาผลิตออกมานานแล้วนะครับอยู่ที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับ แต่ว่าทางประเทศไทยนี่เพิ่งนำเข้ามานะครับเพิ่งนำเข้ามาได้ประมาณ เดือนนี้นะครับเดือน พฤษภานี่นะครับเดือนพฤษภาเมษาพฤษภานี่ครับเพิ่งเข้ามานะครับ ทางร้านเราก็ได้ รีวิวก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ เนี่ยลูกค้าก็ได้โทรมาสั่งซื้อนี่นะครับก็ได้ลองเครื่องให้ลูกค้า ดูนะครับนี่ครับ ทางร้านนี่ส่งทางไปรษณีย์นะครับ ส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางครับ นี่ครับกล่อง ของยันมานี่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ น้ำหนักตัวเครื่องนี่ก็ประมาณ150กว่าโลนะครับ150กว่าโลยังไม่รวมน้ำมันนะครับยังไม่รวมของเหลวนะครับ ก็ไปใส่อีแตนเนี่ยสบายครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ โทรสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์062-754-5665 081-120-6955 ครับผม ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ทางร้านจะทำคลิปดีมานำเสนอลูกค้าอยู่เรื่อยๆนะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ